วันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
วันนี้เธอดูแบบ aggressive
เอ อวันนี้เขาแบบว่า
ไม่เคยเจอไงแม็กยังไม่เคยเจอไงว่าพี่เป็นกับพี่นุ้ยอย่างนี้ทุกวันเลย
อ๋อเหรอ
แม็กระวังนะเขาจะคุกคามแม็กนะ
แม็กไม่กลัวเพราะแม็กแบบ
เพราะว่าเขาว่าจับหัวนมพูทุกครั้งที่เจอเลยอะ
อาวุธแม็กครบครัน อาวุธแม็กครบครันเวอร์ตั้งเร็วเด้เยี่ยม
ระวังซัดใส่
เขาบอกว่าพี่จับนมปูทุกครั้งที่เจอ
ปลูกอะบูลลี่เหรอ
ปูลูกเธออะ
อ๋อให้ไปเลยติภาวะเลย
จับแค่นมนะจับก้นด้วยเวลามันแบบยืดยืดเงี้ยแล้วว้า
แน่น
ท็อปไอท็อปไอท็อปอะไร
เดี๋ยวเวลาพี่ท็อปเลย
ไอท็อป
อ่า
ชอบแกล้งกูไงเป็นเหยื่ออารมณ์
มันนิ่งอยู่เนาะแล้วมัน
เออมัน
ไม่น่าจะขี้งอนเพราะว่ามันแบบถ้าเล่นเล่นมันเนาะ
เออ ไม่ได้มึง
อ๋อ
กับทุย
แต่มันน่าแกล้ง แต่แฟนเขานิสัยดีอัธยาศัยดีมากเลยอะ หนูกำลัง ทำให้กับทำภารกิจกับแฟนของน้อง ที่เราแฟนหน้าตรง
อ๋อ